เรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วทั้งข้อความใน Facebook แล้วก็ ในงานเขียนที่ผ่านมา ในเวลาสั้นๆผมอยากจะกระตุ้นตัวผมเอง ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่กับวงการ การ อะไรครับการดะวะห์ให้กับคนหนุ่มสาว ผมคิดว่าการสำเร็จการศึกษาเนี่ยเป็นแค่การวัดความสามารถของการเรียน แต่ความสำเร็จของการศึกษาจริงๆนั้นอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงที่ เราจะต้องเป็นผู้ที่ถูกยอมรับจากสังคม เอ่อผมจะนำเสนอ สิ่งที่เรียกว่า องค์ประกอบ สำหรับผู้ที่จะ ฟื้นฟู อุมมะห์ หรือ ผู้ที่จะ ทำงานเพื่อรับใช้สังคม สิ่งแรกนะครับผมคิดว่า องค์ประกอบแรกของความเป็นนักฟื้นฟู แต่ปัญหาคือเราทุกคนอยากเป็นนักฟื้นฟูอยากเป็น ผู้ที่จะแบกรับอุมมะห์ไหม ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในกุรอาน ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูคูนูอันซารัลลอฮ์ กะมา กาลอีซาบนุมารยัม ลิลฮาวาริยูนนะมันอันซารอิลัลลอฮ์ ประโยคของอัลกุรอานใช้ประโยคเพียงว่า อันซารุลลอฮ์ ทีนี้ประโยคคำว่าผู้ช่วยเหลืออัลลอฮ์เนี่ย ผมเจอคนคริสต์คนหนึ่งที่ ตอนที่ผมเดินทางข้ามฟากเรือที่สงขลา ผมถามพวกเขาว่าไปไหนก็บอกว่า เขาจะเดินทางไป ไปต่อสู้เรื่องของการ อะไรนะ พิทักษ์สิ่งแวดล้อม ในช่วงนั้นจะมี โครงการขุดท่าเรือที่ เลยหัวเขาไว้ เขาบอกว่าเขาเดินทางมาจากกรุงเทพ มากันหลายคน เพื่อที่จะไปต่อสู้นะครับกับภาครัฐในการที่จะ ปกป้องสิ่งแวดล้อมให้กับประชาชนเป็นชุมชนมุสลิมนะครับแต่พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่มุสลิม ได้คุยกัน ผมก็ผมก็ยื่นน้ำแข็งให้เขาให้เขาดื่มเพราะว่าผมซื้อน้ำแข็งตอนที่ขี่แพ ผมบอกเชิญน้ำดื่มเชิญดื่มน้ำไหมครับ ก็บอกว่าผมไม่ดื่มครับ ผมถามว่าทำไมครับ เราอดอาหารประท้วง ประท้วงอำนาจรัฐ ที่ไปกดขี่ประชาประชากรมุสลิมในชุมชนเขาเป็นไม่ใช่มุสลิม แต่เขาอดอาหารประท้วงเพื่อส่งสัญญาณว่าเขา แสดงการกระด้างกระเดื่องกับสิ่งที่รัฐทำกับชุมชนซึ่งไม่มีสิทธิ์ปกป้องตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผม ประทับใจ ในคำพูดสั้นๆผมถามพวกเขาว่าแล้ว น้องๆทำอาชีพอะไรกัน โดยส่วนตัวเขาบอกว่าเขาทำงานรับใช้พระเจ้า ก็คือรับใช้พระยะโฮวา ศาสนาคริสต์เขา แม้จะเป็นคำสั้นๆแต่มันฝังในใจผมว่า มีคนไม่มากในสังคมนี้ที่ใช้คำพูดว่า กระผมทำงานรับใช้พระเจ้า มันเป็นคำที่ดู สั้นๆแต่มีความหมายมาก คูนูอันซารุลลอฮ์ จงเป็น ผู้ช่วยเหลืออัลลอฮ์ ประกาศนียบัตรสำคัญยิ่งของความเป็นนักศึกษาหรือชะบับนั้น ชะบับุลฮักกะหรือฟิตยะตุลฮักกะ มันอยู่ที่เขาได้พบกับคำตอบของชีวิตหลังจากศึกษาว่า หลังจากจบการศึกษาเขาจะเสนอตัวเองเพื่อรับใช้อันฮัก ของอัลลอฮฺตะอาลา เงื่อนไขที่หนึ่งของผู้ที่จะมาตัจดีดหรือมาฟื้นฟูอิสลาม สิ่งแรกที่จะขาดไม่ได้ก็คือ จะต้องเป็นบุคคลที่ ซุลอิลม์ เป็นผู้มีความรู้ ถูกไหมครับ ความรู้ทีนี้ความรู้แยกได้เยอะมากเลย ความรู้ที่เป็นดุนยาวีกับ อัดดีนีอัชชะรี ก็ว่ากันไปเรื่องนี้ผมคงจะไม่ต้องพูดในประเด็นนี้นะครับสิ่งแรกก็คือพวกท่านจงเป็นบุคคลที่มีความรู้ ปรัชญาของการอ่านคือการเดินทางสู่โลกของความรู้ การอ่านคือการทำให้ปัญญาทำงานทำให้ความคิดมีลมหายใจจิตวิญญาณมีมีพลังงานการอ่านคือการหลุดออกไปจากกรอบของความล้าหลังและความโง่เขลาการอ่านคือการทำลายความมืดมนและการเดินทางสู่โลกของปัญญาและแสงสว่างแห่งความจริง การอ่านคือการปลดปล่อยตัวเองไปสู่โลกของความเข้าใจและความรู้และเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าโดยการดลบันดาลของพระองค์โดยการอิลฮัมของพระองค์การอ่านคือการทำให้ประชาชาติหนึ่งสูงส่งกว่าอีกประชาชาติหนึ่งมันเป็นตรรกะของความก้าวหน้าและมันเป็นปรัชญาของความเจริญยิ่งของอารยธรรมหนึ่ง ในปรัชญาของการอ่านคือมหาวิทยาลัย ในปรัชญาของการอ่านคือห้องสมุดในปรัชญาของการอ่านคือการไม่อยู่กับที่และการก้าวข้ามไปสู่การเป็นมนุษย์ที่มีอิสรภาพทางปัญญา นี่ต้องมาอยู่ในปรัชญาของการอ่าน แต่ถ้าคุณอ่านเพื่อการสอบ การอ่านนั้นก็จะไร้ความหมายลงไปเยอะมากเลยเพราะว่าความรู้ที่คุณอ่านเพื่อคะแนนมันจะขาดศักดิ์ศรี แต่คุณต้องหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเพื่อค้นหาความจริง ถูกไหมครับดังนั้นในบรรยากาศมหาวิทยาลัยเนี่ยจริงอยู่มันเป็นมหาสมุทรแห่งวิชาการ แต่มันมีไม่มากที่เด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กหนุ่ม มาอยู่ในบรรยากาศของวิชาการและเข้าสู่กระบวนการอ่านเพื่อค้นหาสัจธรรม เพื่อค้นหาอันฮักมีไม่มาก เราจะเห็นเขาที่ไหนครับเห็นเขาที่ห้องสมุดโดยที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการสั่งของอาจารย์แต่เขาเข้าไปค้นคว้าสัจธรรม ดังนั้นปรัชญาหนึ่งของนักศึกษาคือคนค้นหาความจริง และบุคคลผู้ซึ่งปรารถนาที่จะอยู่กับความจริงและตัดสินใจแล้วที่จะต่อสู้เพื่อความจริง หรืออันฮัก ให้ได้นี่คือภารกิจของ อัมบิยะและหนึ่งในภารกิจของชะบาบ ฟิตยะตุลฮักไปพร้อมๆกัน ข้อที่หนึ่งนะครับอย่าลืม พวกท่านจงเป็น กุลอาลิมัน วะมุรับบียัน และพวกท่านจะต้องพัฒนาตัวเองไปสู่ การเป็นข้อที่สองคือจะต้องเป็นมุรับบีให้ได้ มุรับบีคือ คือคนที่เข้าใจรับ คนที่เข้าใจความเป็นรับของอัลลอฮ์และสามารถที่จะหล่อหลอมตัวเองให้รับใช้รับเหมือนที่นบีได้ตรบียะห์บรรดาซอฮาบะห์นั่นเอง นั้นปัญหาก็คือว่าชะบับทั้งหลายที่เป็นพวกเราและผมด้วยเนี่ยในหมู่พวกเราใครบ้างที่เข้าสู่กระบวนการตรบียะห์ หลังจากมีความรู้ นะครับ จงเป็นมุรับบีอันที่สาม มุชาระกะบิตตรบียะห์พวกท่านจะต้องเข้าสู่สนามของการตรบียะห์อันนี้เป็นข้อที่สามเงื่อนไขของมันก็คือว่าเราทุกคนจะชินกับคำว่าฮะลากอใช่ไหมฮะ ฮะลากอฮะลากอ ฮะลากอ ฮะลากอเนี่ย มันไม่ใช่ห้องเรียนนะ มันเป็นห้องเรียนอิสระ ที่นบีได้ถ่ายทอดผ่านประวัติศาสตร์ หลังจากนมาซอัสรีเสร็จแล้วนบีก็จะใช้บรรดาซอฮาบะห์ไปนั่งกันตามมุมต่างๆของมัสยิดอันนบวี เพื่ออะไรครับเพื่อไปอัตตะอัลลุม ไปศึกษาเล่าเรียนกับบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นเป็นวิชาการเหล่านี้ กระบวนการตรบียะห์เนี่ยครับมันจะมีความสำคัญมากกว่ากระบวนการศึกษา จึงจะรับปรัชญาของการตรบียะห์เนี่ยคือการนำคนคนหนึ่งไปสู่การเป็นบ่าวที่เป็นมุตะฮริกเป็นฮารักะเป็นบ่าวที่มีความเคลื่อนไหวเพื่อสัจธรรม เราไม่เห็นคนที่เป็นนักศึกษาธรรมดาที่จบจากมหาลัยปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อสัจธรรมได้ได้มากกว่ามากกว่าคนซึ่งเป็นมุรับบีและบุคคลซึ่งเป็นคนที่ผ่านกระบวนการตรบียะห์ ดังนั้นคำถามง่ายๆเวลาเราจะถามใครสักคนหนึ่งว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจอิสลามแค่ไหน เราจะตั้งคำถามว่าพี่น้องคนนี้ผ่านกระบวนการตรบียะห์ไหม ถ้าเขาบอกว่าเขาผ่านตรบียะห์แสดงว่าระดับของความเป็นฉบับที่เคว้งคว้างฉบับที่หลงตัวเองฉบับที่ไม่ค่อยได้เข้าใจอิสลามก็จะผ่านไปแล้ว เขาผ่านตรบียะห์เขาผ่านตรบียะห์ส่วนใครเป็นมุรับบีอีกทีนึงแต่เขาผ่านโปรแกรมตรบียะห์มา เข้าใจไหมครับดังนั้นถ้ามีคำตอบว่าชะบับคนนี้ผ่านกระบวนการตรบียะห์หรือโปรแกรมตรบียะห์ ย่อมอยู่ในสถานการณ์ที่สบายใจขึ้นมาหน่อย เพราะกระบวนการตรบียะห์ จะสร้างคนคนหนึ่ง ให้สามารถเข้าใจปรัชญาของอัลกุรอาน และปรัชญาของประวัติศาสตร์อิสลามได้ แล้วก็ในกระบวนการตรบียะห์เขาจะผ่านกระบวนการกลั่นกรอง เขาจะไม่กินมือซ้ายเขาจะไม่เข้ามัสยิดด้วยเท้าซ้าย เขาจะไม่แต่งตัวแบบไม่สุภาพเขาจะไม่ เขาจะไม่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเขาจะรักษามารยาทเขาจะมีสายตาที่สัมพันธ์กับการซิกรซิกรุลลอฮ์ บุคลิกภาพของเขามะฮบูบเป็นที่รักของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา บุคลิกของเขาจะเป็นอิสติอาบดึงดูดคนอื่นอยู่ตลอดเวลาในความดึงดูดเป็นพลังของความเป็นมุมินในตัวมุมินคนหนึ่งจะต้องมีสองพลังพลังดึงดูดและพลังผลักผลักกับดูดทำงานพร้อมๆกันดูดคือดูดคนดีเข้ามาหาตัวเขาดูดคนปกติมาหาตัวเขาผลักเขาจะผลักสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเขาบุคคลที่เป็นมุนาฟิกินจะไม่ชอบนิสัยของคนแบบนี้เพราะเขาเป็นคนที่อยู่กับอัลลอฮ์อยู่กับซิกรุลลอฮ์อยู่กับอัลกุรอานอยู่กับเรื่องของอะไรครับอัลมุนตะซิมวะมุตะดัยยินฟิดดีนเขาจะมีความมีบุคลิกภาพของอิสลามอยู่ตลอดเวลาดังนั้นบุคลิกของความดึงดูดและผลักจะต้องอยู่ในลักษณะของมุมินที่เป็นฉบับแห่งอนาคตอิสลามด้วย ข้อที่สามนะครับ ก็คือเขาจะต้องผ่านกระบวนการตะเบียะ ประการต่อมาครับ สิ่งที่เป็นชูรุตหรือ อะไรครับอายาคุณลักษณะที่จำเป็นสำหรับฉบับที่ทำงานเพื่ออิสลาม จะต้องเป็นคนที่ มีความผูกพัน กับอะไรครับอัสซุนนะห์ ชีวิตจะต้องมีอัสซุนนะห์ อยู่ทุกลมหายใจเนาะ ดังนั้นในในกระบวนการตรบียะห์เนี่ยก็จะมีโปรแกรมมีวิชาต่างๆมีตัฟซีรกุรอาน มีหะดีษ มีอะไรครับมี อัลฟิกเราะห์มีหนังสือที่ถูกคัดเลือกแล้วนะประมาณสี่สิบกว่าเล่ม เรารู้จักไหมหนังสือสี่สิบกว่าเล่มที่เป็นหนังสืออินตาชสร้างริจาล มีหลายเล่มแปลไทยแล้วนะครับ บางเล่มแปลแล้วแล้วก็จำหน่ายแล้วก็กระจัดกระจายแล้วก็หมดแล้วด้วย ฉบับรุ่นใหม่จะต้องค้นหาหนังสือที่เป็น มันฮัจ ของการตรบียะห์อัลรูฮียะห์นะครับเป็นหนังสือที่ ถือได้ว่า จุดความตายให้ฟื้นกลับคืนมาใหม่ในหมู่ชะบับนะครับอย่างเช่นหนังสืออะไรครับ มาอาลิฟิตตอรีก หลักชัยอิสลาม ประพันธ์โดยอัชริดไซกุตุบนะครับ หนังสือของอัลอีมานของซะอีดฮาวา หนังสือที่แต่งโดยอิหม่าม เมาดูดีอัสซัยดอบูอาลาเมาดูดี นะครับหนังสือที่แต่งโดยประพันธ์โดย ดรยูซุฟอัลกอรดอวี นะครับรวมไปทั้งหนังสือต่างๆและรวมไปทั้งหนังสืออีกเล่มหนึ่งซึ่งผมอยากเสนอให้ทุกคนได้อ่านถ้าพวกเราเป็นชะบับมุสตักบัล Third Wave รู้จักไหม ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแปลว่า คลื่นลูกที่สาม เคยได้ยินหนังสือนี้ไหม คลื่นลูกที่สาม เขียนโดยอัลวิน ทอฟเลอร์นักอนาคตศาสตร์ ผู้ซึ่งได้ถ่ายทอด ปรากฏการณ์ของโลกที่มันเป็นอยู่ ตามที่มันเป็น โดยที่ไม่ได้อคติ กับอิสลามโดยที่ไม่อคติกับอะไรเขียนไปด้วยเรื่องราวของโลกที่กำลังเกิดขึ้นว่าใครอยู่เบื้องหลังการเมืองโลก ใครอยู่เบื้องหลังพรรคต่างๆของอเมริกาหรือริพับลิกัน นะครับเดโมแครต และนายทุนเหล่านี้ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อกฎหมายที่ออกมาจากสองพรรคนี้ในอเมริกา โลกถูกขับเคลื่อนโดยนายทุนข้ามชาติ ต่างประเทศทั้งหมดในโลกนี้เป็นตัวละคร เหมือนที่ออร์โดแกนได้พูดว่า มันเป็นสิ่งที่แปลกไหม โลกนี้ถูกถูกควบคุมโดยใครครับอเมริกา อังกฤษจีน แล้วก็ รัสเซีย เป็นคริสเตียนที่สี่เป็นคอมมิวนิสต์หนึ่ง โลกอิสลามทั้งหมดอยู่ภายใต้ปากกาของเขาเหล่านี้ น่าอ่านหนังสือเล่มนี้มากก็คือคลื่นลูกที่สามนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วผมประทับใจมากผมจำได้ผมซื้อสองเล่มเล่มหนึ่งหายไปซื้อใหม่ก็หายอีกเหมือนกัน นะครับผมเคยนิยมยกย่องคนอ่านหนังสือ เพราะว่าผมชอบมิตรภาพแห่งการอ่าน ผมจะรู้สึกว่าปัญญาหรือความเป็นสหายทางทางการอ่านผมจะประทับใจแต่ในที่สุดบางบางครั้งผมก็ผมก็เริ่มไม่ชอบการอ่านหนังสือเพราะว่าเมื่อผมกระตุ้นให้คนอื่นอ่านเนี่ยหนังสือผมหาย และช่วงกีโตมาก็ไม่เคยเห็นหนังสือบางเล่ม ก็ไม่เคยเห็นหนังสือที่ผมรักมาก มันก็หายไปมีคนหลายคนเอาไปอ่านแล้วก็ ไม่เคยคืนผม ผมเริ่มรู้สึกอคติกับคนอ่านหนังสือมากขึ้นช่วงหลัง แล้วอยู่ไปอยู่ไปผมไม่อยากเจอคนอ่านผมกลัวหนังสือผมจะหาย ก็เขียนหนังสือเป็นวรรณกรรมเป็นเรื่องสั้น เป็นบทกวี มีคนมายืมไปอ่านแล้วบอกว่ามาชาอัลลอฮ์อาจารย์อ่านสนุกมาก บางทีอ่านแล้วก็มึนอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจนึกว่าเป็นงานเขียนคนต่างประเทศ นี่บอกอ่านแล้วไม่เข้าใจแต่อยากอ่านไอ้นั่นไม่สำคัญครับที่สำคัญคือหลังจากอ่านมันหายไปเลยครับ งานเขียนผมหลายเล่มที่เป็นเป็นเป็นวรรณกรรมที่อยู่ในไดอารี่ มีคนเอาไปอ่านแล้วเอาไปถ่ายเอกสาร มีอยู่ครั้งหนึ่งมันหายไปจากผมเกือบสิบกว่าปีมีอยู่เล่มหนึ่งนะครับและวันหนึ่งมีคนมาให้ผมดูว่า สำนวนใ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 นเอกสารที่ผมถ่ายมาเป็นของอาจารย์ไหมผมก็เอามาดูผลปรากฏว่าเป็นเอกสารเป็นงานเขียนของผมเองซึ่งถ่ายเอกสารทอดมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว นี่เป็นเรื่องที่มันแปลกสำหรับสังคมมุสลิมนะครับ ที่พวกเราไม่ค่อยอ่าน แล้วเมื่อไม่อ่านไม่เขียนเนี่ยมันก็จะไม่เห็นถึงร่องรอยของความคิดเพราะว่าการเขียนคือลมหายใจของความคิด คนเขียนไม่เป็นคือความคิดไม่ไม่หายใจ ไม่ใช่ลองดูพวกเราที่เรียนมหาลัยมาลองเขียน วรรณกรรมอิสลามเป็นเรื่อง ลองเขียนเรื่องสั้นเกี่ยวกับปาเลสไตน์สักเรื่อง ลองเขียนวรรณกรรมแห่งการถูกกดขี่ของอะไรสักอย่างเราเขียนไม่ได้เพราะเราไม่ไม่เป็นไม่ได้เป็นนักอ่านดังนั้นการอ่านจะช่วยเราเขียนหนังสือได้ดีขึ้นนะครับจงเป็นคนเขียนแม้จะเขียนไม่เก่งก็ต้องเขียนอย่างเขียนเขียนเรื่องประวัติตัวเองการเรียนหนังสือการเดินทางออกไปตามค่ายเขียนมันหมด แล้ววันหนึ่งก็กลับมาอ่านมันจะรู้สึกน่าอ่านมาก นะครับเราจะรู้สึกภูมิใจที่เราได้ระบายประสบการณ์ลงไปในงานเขียนนะครับกี่ข้อแล้ว สิ่งที่เป็นเงื่อนไขนะครับก็คือการยึดมั่นกับอัสซุนนะห์ของท่านนบี แล้วก็อย่าทิ้งมันนะครับมันจะมี ข้อเสนอแนะอยู่สี่ประการที่อุลามะได้เสนอในข้อนี้ได้เสนอว่ามีอยู่สี่อย่างที่พวกท่านต้องทำหนึ่งก็คือการหาความรู้ที่เป็นประโยชน์อยู่ตลอดเวลา อันนี้ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่พูดมาสี่ข้อตะกี้นะอันนี้เป็นข้อนอก จะต้องหาความรู้ที่เป็นประโยชน์อยู่ตลอดเวลาประการที่สองจะต้องดำรงไว้ซึ่งอัสซุนนะห์อยู่ตลอดเวลาประการที่สาม จะต้อง ดำรงตนให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ข้อที่สาม ทำตนเองเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นตลอดเวลาข้อที่สี่จะต้องหาริสกีที่ฮาลาลเข้าตัวเอง ก็คือหารายได้เพื่อที่จะประทังชีวิตให้ตัวเองและครอบครัว ลักษณะของคนชะบับที่เป็นนักฟื้นฟูอนาคต ประการต่อมาก็คือ บุคลิกภาพ ที่ดีงามอันนี้คือข้อที่ห้าข้อที่ห้าครับถ้าจะไม่ผิด บุคลิกภาพเป็นภาพสะท้อนของความเป็นคน บุคลิกคือความเป็นคนของคนคนหนึ่งที่ปรากฏอยู่ภายนอกและปรากฏออกมาจากภายใน บุคลิกภาพภายในสำคัญกว่าภายนอกเพราะภายในจะ control ภายนอก ในสร้างข้างนอกนะครับในก็คือความเข้าใจอีมานความคิดสติปัญญาจิตสำนึกอุดมการณ์เป้าหมายและจินตนาการนั่นคือข้างในนะครับส่วนข้างนอกก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่การใช้มือซ้ายการแต่งตัวการใส่กระดุม การนุ่งกางเกงการใช้สีในการแต่งกายหรือการพูดจาหรือการวางท่าทางการยืนการเดินนี่คือบุคลิกภาพภายนอกซึ่งถูก control โดยภายใน ดังนั้นคนที่จะเป็นริจานในอนาคตจะต้องไม่ประมาทกับเรื่องบุคลิกภาพหรือชักเซียอัดดาคิลียะ บุคลิกที่อยู่ข้างใน มันมาจากอะไรครับจากการซิกรุลลอฮ์ จากการเป็นคนที่ถ่อมตน นะครับซึ่งจะเป็นประการต่อมานะครับในความเป็นบุคลิกภาพของเราก็คือจะต้องเกิดข้อที่หกก็คือจะต้องทำให้ตัวเองเป็นคนที่ทวาดะ อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งสำคัญของการเป็นเป็นดุอาตด้วยและการเป็นมุรับบีและการเป็นจีลอัลมุสตักบัลเป็นวีรชนรุ่นใหม่แห่งอิสลามนะครับประการต่อมาคือประการที่เจ็ดจะต้องรู้จักใช้สื่อที่ทันสมัย นะครับสื่อมีอะไรบ้างครับโทรศัพท์ก็เป็นสื่อ กล้องถ่ายรูปนะครับ คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตการใช้สื่อเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของการเป็นจีนรุ่นใหม่ด้วยนะครับอย่างบางzaiyafก็จะเก่งเรื่อง การถ่ายภาพเราเก่งเรื่องอะไร เราจะต้องเก่งเรื่องการบันทึกหรือการอะไรต่างๆมีหลายเรื่องที่ที่ที่มันถูกเก็บไว้ใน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 ฟิล์มในม้วนและผมคิดว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อเราตลอดเวลาผมได้รับความรู้จากการไปดูคลิปย้อนหลังของบรรดาเชคของบรรดา อะไรครับบรรดามุอัลลิมีนนะครับหรือบรรดาอุสตาดต่างๆมากมายเรายอมรับว่ามีหลายเรื่องที่เราไม่รู้และเราก็พร้อมจะเป็นนักเรียนของเขาตลอดเวลานะครับ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็น สำหรับการเตรียมตัวเองเพื่อที่จะเป็นจีนรุ่นใหม่สำหรับชะบาบที่จบจากการศึกษานะครับ ก็คิดว่าคำเสนอแนะเหล่านี้ คงจะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับคนที่คิดนะครับ คนที่คิดสมองที่ไม่เปิดกว้าง แม้จะฟังนักวิชาการดีขนาดไหนสมองนั้นก็ไม่มีความหมาย ดังนั้นถ้าคุณเอาภาชนะหนึ่งไปตากฝนรองรับน้ำฝนแต่คุณปิดฝามันอยู่ ไม่มีความหมายครับเสียงพูดที่พูดออกไปถ้าไม่ถูกรับฟังมันจะไม่มีความดังต่อหูของเราเสมอดังนั้นเมื่อหูเราไม่รับฟังเสียงนั้นจะดังขนาดไหนมันจะไม่เข้าในในใจเราอันนี้เป็นตรรกะธรรมดาของมนุษย์ดังนั้นการเป็นคนที่เจริญจะต้องเปิดใจให้กว้าง และต้องรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงโลกที่กำลังเป็นอยู่จำไว้นะครับโลก เปลี่ยนแปลงทุกสี่วินาที สี่วิเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์วิทยาศาสตร์จิตวิทยาสังคมการเมืองสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงทุกสี่วินาที ถ้าคุณอยู่กับที่คุณจะถูกทอดทิ้งให้ล้าหลัง ดังนั้นความจำเป็นหนึ่งนั่นคือต้องเป็นนักค้นคว้าอ่านหนังสือตลอดเวลานะครับติดตามข่าวคราวโลกมุสลิมพูดคุยกับอุลามะเจอคนรู้แล้วจะต้องเข้าไปหาทักทายสอบถามและการรับรู้จากบางสิ่งบางอย่างจากการพูดคุยอาจจะเป็นประโยชน์มหาศาลต่อเราในการกลับไปบ้านจำไว้นะครับทุกคนมีมูเกมมีกำปงที่แตกต่างกัน ในมูเกมเหล่านั้นคือผู้ป่วยของเรา พวกเขาคือผู้ป่วยที่รอเรากลับไปเยียวยา ถ้าเรากลับไปแล้วก็ขับรถแว้นอยู่หัวบ้านท้ายบ้านมันจะเป็นประโยชน์อะไรดังนั้นความไม่รู้ของประชาชนคืออาการป่วยไข้ที่เขากำลังรอเราอยู่แต่การที่หมอคนหนึ่งจะกลับไปรักษาโรคต้องมีบุคลิกของหมออยู่ด้วยดังนั้นความเป็นคนที่น่ารักความเป็นคนที่ดีแต่ต้องให้สลามกับชาวบ้านนะครับเข้าไปแก้ปัญหาของพี่น้องทุกคนอย่าเข้าไปเป็นนักเผยแพร่เลยในวินาทีหนึ่งที่คุณกลับไปคุณจะต้องสร้างเชื้อสายแห่งความดีท่านนบีนั้นเป็นคนดีของชาวเมืองมักกะก่อนที่ท่านนบีจะดะวะอิสลามสินั้นท่านจะทำดีทุกคนเยี่ยมเยียนทักทายพูดคุยขณะที่เลี้ยงแกะก็จะช่วยเลี้ยงแกะเพื่อนบ้านขณะที่เลี้ยงแพะก็ช่วยเอาน้ำไปให้แพะเพื่อนบ้านการทำดีเพียงสิ่งเล็กน้อยมันจะเป็นฐานของการที่ท่านจะเปลี่ยนสังคมที่ยิ่งใหญ่อนาคตได้แต่ถ้าท่านไม่ทำความดีแม้แต่สิ่งเล็กน้อยขยะมันก็ไม่เก็บมัสยิดก็ไม่กวาดสลามกับชาวบ้านก็ไม่ทักทายเวลาเข้ามัสยิดท่านจะเป็นนักดาอีที่ดีไม่ได้ในสังคมหนึ่งดังนั้นความดีสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดบางครั้งมันไปค้ำประกันสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในอนาคตได้ สลามยิ้มทักทายถามว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับคำพูดนี้คำเดียวจะเป็นคำที่คนหนึ่งจะเปิดประตูรับคุณทุกบานได้ ดังนั้นอย่าวางมากจงถ่อมตนเสมอที่ราบลุ่มนั้นแม้มันจะต่ำกว่าที่ราบสูงแต่สารอาหารทั้งหมดที่อยู่บนอากาศจะไหลไปสู่มัน เมื่อท่านเป็นที่ราบลุ่มมนุษย์จะเดินทางไปหาท่าน และเมื่อท่านเป็นที่ราบสูงและตระหง่านต่อหน้าผู้คนจะไม่มีใครอยากฟังคุณมนุษย์ถึงแม้จะยอมฟังคนที่หัวสูงแต่เขาจะขบถอยู่ข้างในว่าถึงแม้ฉันจะฟังแต่ฉันไม่ยอมรับแต่เขาจะยอมรับคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ใครที่บรรลุถึงแก่นของการถ่อมตน และเป็นผู้ซึ่งด้อยค่าตัวเองในเส้นทางของการดะวะห์เขาจะเป็นคนที่ถูกค้นหาและมนุษย์จะไม่เหนื่อยที่จะตามหาเขาอยู่ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับบารักัลลอฮุฟีกุมสุดท้ายนี้มีอะไรผิดพลาดก็ขอมาครับผมใช้เวลาสั้นๆเดินทางกับผู้นี้อีกทีหนึ่งก็ด้วยความรักเป็นห่วงครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าชมรมสงขลาเป็นชมรมหนึ่งที่ที่เหมือนกับลูกกับหลาน เหมือนกับว่าชมรมอื่นเขาก็วิ่งไปไกลแล้วยังในลูกวิ่งอ่ะเขาไปไกลแล้วยัง หรือบางคนอยู่อยู่หลังเราอีกไม่รู้แต่สงขลาก็น่าจะต้องวิ่งต่อไปฟัสตะบิกุลค็อยรอตจงแข่งขันกันตามความดี สงขลาผู้หญิงไม่ไม่ได้มาใช่ไหม มุสลิม สงขลาเป็นเป็นหนึ่งในนักวิ่งในลู่วิ่งนั้น ทีนี้ก็เหมือนที่พี่น้องพูดถึงว่ามีชุมชนหลายแห่งก็ต้องการพวกเราสงขลาที่จะไปช่วยดะวะเด็กนะครับไปช่วยดะวะชาวบ้านให้อ่านหนังสือกุรอาน จงหันหน้าเข้าหากันแล้วก็จงต่อกันให้ติดให้อยู่ตลอดเวลาอย่าหันหลังทิ้งกันนะครับสังคมยังรอเราอยู่นะทุกที่ครับทั้งสตูลสงขลา แม้กระทั่งตรังก็ยังอาการหนักมากตรังก็ยังมีการสักตามตัวมีชื่อเป็นเดนกันอยู่ยังเป็นเดนแต่มุสลิมเป็นเดน สักตามตัวอย่างนี้ก็เป็นกาเฟรนะฮะเป็นมุสลิม สงขลาก็อาจจะไม่มีแล้วมุสลิมที่สักตามตัวนะครับดังนั้น การออกไปสู่สังคมเราต้องเราต้องเราต้องพยายามแชร์กันโทรศัพท์โทรศัพท์ที่มีอยู่ไลน์ที่มีอยู่ขอให้เป็นประโยชน์ต่อการดะวะห์เป็นประโยชน์ต่อการแชร์ข้อมูลในเรื่องอิสลามแชร์ประโยชน์ต่อเรื่องสถานการณ์โลกมีกลุ่มฟิตนะห์ ระหว่างการเกิดขึ้นมีกลุ่มที่ดิสเครดิตระหว่างอีกกลุ่มหนึ่งอยู่มากมายนะครับเราจะต้องออกไปเพื่อที่จะเป็นแสงสว่างของการเป็นอะไรครับญะมาอะห์อิสลาม กลุ่มแห่งการปฏิรูปอุมมะห์ กลุ่มที่ประนีประนอมกลุ่มที่นำความหวังไปยังพี่น้องมุสลิมนะครับผมเปิดสเปซแล้วก็เข้าไปดูในคลิปต่างๆที่มีการโจมตีอุลามะผมเหนื่อยใจผมเหนื่อยแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างไหมดังนั้นขอฝากความหวังนี้ไว้ที่พวกเราทุกคนที่ที่เป็นชาวบ้านรุ่นใหม่ทั้งปีหนึ่งปีสองปีสามและปีสี่กว่าความสามารถที่เราจะสู้มันได้ถ้าเราไม่หาทางออกที่ชัดเจนและไม่ไม่ร่วมมือกันในความเป็นญะมาอะห์ในความเป็นอุค็วะห์และในความเป็นรับบานีและไม่ได้หวังเราไม่ได้ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลาความสำเร็จก็จะไม่มีทางกลับมาดังนั้นจงผูกพันกับอัลลอฮ์ด้วยละหมาดด้วยตะฮัจญุดด้วยซิกรุลลอฮ์ด้วยการถือบวชและด้วยการอ่านกุรอานตลอดเวลาเมื่อเราเชื่อมกับอัลลอฮ์ได้ชัยชนะ